เด็กน้อยอยู่ ป.5 ออกไปรับจ้างเก็บบัวในทุ่งนา เพื่อนำเงินมาให้พ่อซื้อกับข้าว ส่วนพ่อต้องออกไปรับจ้างขุดดินถางหญ้า รับจ้างไปวันๆ มีงานบ้างไม่มีงานบ้าง
หุงเนี่ยครั้งหนึ่งพอไหม
ก็พอมันไม่พอมั้งครับเพราะมันช็อตด้วยมันช็อต
ไม่พอทำไง
แล้วหุงมาอีกรอบนึงให้ลูกกินก่อนครับให้ลูกกินก่อนแล้วผมกินที่หลังได้
ทำอะไรอ่ะ
เก็บดอกบัวครับ
เก็บดอกบัว เก็บไปทำอะไร
เอาไปขายครับเขาจ้าง
ฮะ
เขาจ้างครับ
อ๋อ เอาเก็บเขาจ้างเหรอ
ครับ
กี่บาทอ่ะ
บางทีก็20บางทีก็30ครับ
20 30อ๋อ แล้วเรามาเก็บนานยังเนี่ย
เพิ่งมาครับ
เพิ่งมานะ ไหนขึ้นมาข้างบนนี่ขึ้นมาคุยกันข้างบน
อุ๊ยน้ำ
เก็บดอกบัวเนี่ยนะ
ครับ
อ๋อ เขาจ้าง
ครับ
แล้วเราอยู่กับใครอ่ะ
อยู่กับพ่อแล้วก็น้องแล้วก็พี่ครับ
พ่อน้องพี่แล้วแม่
ไม่หนีครับ
ไม่หนีไปแล้วเดี๋ยวพาพระอาจารย์ไปที่บ้านหน่อยได้ปะ
ครับ
อ้าวแล้วบ้านเราหลังไหน
หลังนี้ครับ
หลังไหนนะ
หลังนี้
อ๋อไป หลังนี้เหรอ อ๋อ อ้าวมีใครอยู่บ้าง
ครับ
เจริญพร สวัสดีจ้ะ อันนี้คือครอบครัวเราเลยนะ
ครับ
ครอบครัวเรามี4คนเนี่ยนะ
ครับ
4คน โยมอายุเท่าไหร่ครับเนี่ย
41ครับ
41นะแล้วทำอาชีพอะไร
รับจ้างทั่วไปครับ
รับจ้างทั่วไป รับจ้างทั่วไปทำอะไรบ้างยกตัวอย่างสิ
ไปขุดดินมั่งบางทีคนเขาก็จ้างไป ทำปูนมั่งทำอะไรมั่ง
ขุดดิน หาปูนก่อสร้างอะไรเงี้ย
ครับ
อ๋อแล้วมีงานประจำไหมมีงานบ่อยไหม
มันไม่ค่อยบ่อยครับบางทีเขามาเรียกเองให้เขามาเรียกแล้วผมก็ไปบางทีผมไปหางานอื่นทำครับ
อ๋อคือแต่ไม่คือไม่มีงานประจำอะไรเงี้ยนะอ๋อแล้วเราได้ค่าจ้างเท่าไหร่อ่ะ
ครับ บางทีก็200มั่ง300มั่งไม่แล้วแต่เขาจะให้
200บ้าง300บ้างนะแล้วแต่เขาจะให้ ก็เอามาเลี้ยงครอบครัวเนี่ยนะ
ครับ
ก็เราดูแลลูกทั้ง3คนเนี่ยนะ
ครับ
ไอ้หนูอายุเท่าไหร่ลูก
อายุ14ค่ะ
อยู่ปอะไรจ๊ะ
ม.2ค่ะ
เรียนอยู่ม.2เราล่ะ
อายุ11ครับ
11อยู่ปไหน
ป.5 ครับ
ป.5 ไอ้หนูล่ะครับ
จะ
ป .3 อ๋อป.3
เนี่ยตะอ้วน
นะ แล้ว เมื่อกี้เนี้ยที่พระอาจารย์ไปเจอเราที่ในคลองเก็บบัวนะ เราไปเก็บบัวเนี่ยบ่อยไหม
ไม่บ่อยครับ
ไม่บ่อยนะเขามาจ้างเหรอ
ครับ
อ๋อแล้วเวลาไปเก็บบัวเงินที่ได้เอามาทำอะไร
เอาไว้พ่อซื้อกับข้าวครับ
อ๋อเอามาให้พ่อซื้อกับข้าวแล้วเราอยู่ม.2ใช่ป่ะ
ใช่ค่ะ
และเราได้ช่วยงานไหมทำงานอะไรไหม
ช่วยค่ะ ช่วยตากับยายร้อยพวงมาลัยค่ะ
ตากับยายพร้อมร้อยพวงมาลัย
ใช่ค่ะ
ก็คือไปรับจ้างอะเหรอ
ใช่ค่ะ
อ๋อตากับยายจริงๆไหมหรือว่าไม่ใช่หรอ
ไม่ใช่ค่ะ เป็นอาของพ่อ
อ๋อคือเป็นญาติแต่เราไปช่วยเพื่อที่จะได้เงินบ้าง
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ได้ทั้งเท่าไหร่เขาให้เท่าไหร่
บางครั้งก็100บางครั้งก็200ค่ะ
อ๋อต่อวันเลย
ใช่ค่ะต่อวัน
แล้วมีทุกวันไหม
หนูไปแค่เสาร์อาทิตย์ค่ะ
อ๋อ
ถ้ามีช่วงปิดเทอมหนูก็ไป
อ๋อคือช่วงเฉพาะเสาร์อาทิตย์
ใช่ค่ะ
วันธรรมดาเราต้อง
ไปโรงเรียนค่ะ
ไปโรงเรียนนะเราก็ได้ช่วยพ่อมั้งนะ
ใช่
แล้วโยมและอันนี้บ้านใครครับเนี่ย
อ๋อพระปลูกให้ครับ
อ๋อแต่ไม่ใช่บ้านโยมนะ
ครับ
อ๋อพระปลูกให้
ครับ
และเดิมเราอยู่ไหน
เดิมอยู่ข้างล่างครับเขาถมที่เขาไม่มีที่อยู่เขาเลยครับพระเคยปลูกให้ครับ
ก็คือเดิมก็คือเป็นบ้านเช่าตรงนี้
ครับ
อยู่บ้านเช่าแล้วเขาเปลี่ยนเขาทำบ้าน
ครับ
ก็เลยไม่มีที่ อ๋อแล้วพระก็เลยมา
ปลูกให้ครับ
ปลูกให้นะ
ครับ
อันนี้คือบ้านข้างในนะ
ครับ
เดี๋ยวพระอาจารย์เข้าไปดูหน่อยนะ
ครับ
อันนี้คือเตียงนอน
ครับ
เตียงนอนสี่คนเนี่ยนอนนี้นะ
ครับ
แล้วใครนอนไหนบ้างอ่ะ
ลูกสาวนอนนู่นครับไอ้คนกลางนอนนี่เพราะว่าเราคนเล็กแล้วก็ผมนี่
ลูกสาว คนกลาง อ๋อโยมข้างล่างข้างบน
ครับข้างล่างครับ
ข้างล่างนี่นะอันนี้มุ้งเหรอ
ครับนี่มุ้ง
โหเก่าขาดปะเนี่ย
ขาดครับ
มุ้งขาดด้วยไง
ครับ
อ๋อดูมันเป็นรูเลยใช่ไหม
ครับ
มุ้งขาดด้วยนะและนี่คือครัว
ครับนี่ครัว
ก็มีเตาอยู่อันเดียว
ครับ
มีเตาแล้วหม้อข้าว
ครับมีใบนี้ใบเดียว
ใบเดียวอ้าวแล้วหม้อข้าวเนี่ย พอเหรอ หุงเนี่ยครั้งหนึ่งพอไหม
ก็พอมั้งไม่พอมั้งครับเพราะมันช็อตด้วยช็อต
หม้อข้าวช็อตด้วย
ครับ
อ๋อแล้วที่ว่าอาจแล้วเกิดไม่พอทำไง
แล้วหุงมาอีกรอบนึงให้ลูกกินก่อนครับให้ลูกกินก่อนแล้วผมกินที่หลังได้
อ๋อโยมกินที่หลังคือให้หุงไปรอบแรกให้ลูกกินก่อน
ครับ
เพื่อตัวเองกินที่หลัง
ครับ
อ๋อ หุงสองหนพูดง่ายๆเพราะว่ามันใบเล็กอะนะ
ครับครับ ครับ
โอเคพระอาจารย์ก็วันนี้มาวันนี้นะ
ครับ
ก็อยากจะมาช่วยเหลือครอบครัวของเรานะ แล้วก็จะได้มีสิ่งของมามอบให้ด้วยอ่ะเอาสิ่งของมา
อืม
นี่เป็นข้าวสารนะ เอาวางนี่ก่อนไม่เป็นไรไม่เป็นไรวางวันนี้นั่งเฉย เป็นข้าวสารหอมมะลินะ ข้าวสารหอมมะลิ เอามา ไว้5 ถุงเลยนะ ข้าวสารหมดยังอ่ะ
หมดแล้วจะหมดแล้วครับเหลือหน่อยเดียวเหลือหน่อยเดียวครับ
ฮะ เหลือหน่อยเดียวนะอันนี้มี
ครับ
อันนี้เป็นน้ำดื่ม ยมทักวางได้เลย น้ำดื่ม สี่ น้ำดื่มเอามาให้4แพ็คนะ มา
ไข่พระอาจารย์
นี่อันนี้เป็นไข่ไก่นะกับไข่เค็มด้วยเอาไว้ทำกับข้าวนะให้ลูกนะ
ไข่
ให้ลูกอันนี้ไข่เค็มนะเก็บไปได้ มา ต่อไปน้ำมันพืช นะน้ำมันพืชนะ น้ำมันพืช กับน้ำปลา น้ำปลา แล้วก็
น้ำทราย
น้ำตาลทราย น้ำตาลทราย ปลากระป๋องนะ
ครับ
ปลากระป๋อง ปลากระป๋อง ปลากระป๋องนะ
ครับ
ก็ไปทั้งหมด40เลยนะ
ครับ
นี่เอามาให้40กระป๋องเลยนะ
ครับ
มา อันนี้ก็เป็นหมูหย่องนะ
ครับ
ชอบไหม หมูหย่องนะ
พริกเผา
อันนี้เป็นน้ำพริกเผานะ
ครับ
ปลาเค็มน้ำพริกนะปลาเค็มน้ำพริกนะ
กุนเชียง
กุนเชียง
ครับ
ถือไว้บ้างกุนเชียงนะ
ผักปลอดสารพิษ
อันนี้ผักปลอดสารพิษนะเอาไว้ต้มได้นะเอาไว้ต้มได้เอาไว้แกงได้
วุ้นเส้นครับ
วุ้นเส้นให้นมถือไว้วุ้นเส้น
มาม่า
มาม่า1ลังนะ มาม่า1ลัง
ขนมหนึ่งปี๊บ
อ้าวกินขนมไหม
ครับ
ชอบไหม
ชอบครับ
อ้าวเอาไปขนมเอาไปขนมไปมา
นมหนึ่งลังนม
นี่ นมอีก1ลังนะเอาให้ลูกกินนะ เอาให้ลูกกิน นม1ลัง
ผงซักฟอก
ผงซักฟอกห่อใหญ่นะ
น้ำยาล้างจานนะจ๊ะ
น้ำยาล้างจาน แชมพูนะสบู่ยาสีฟัน
ยาประจำบ้านยาสามัญ
นี่ยา ปวดหัวนะ อันนี้ก็สิ่งของที่เอามาให้เรานะ
ครับ
เยอะไหม
เยอะครับ
เยอะนะ จะได้เอาไปแล้วก็เมื่อกี้ พระอาจารย์ที่เราไปคุยหม้อข้าวเราไม่ดี
ครับมันไม่ดี
ไม่ดีนะเดี๋ยวพระอาจารย์เปลี่ยนให้ใหม่นะ
ครับ
ขอหม้อข้าวหน่อยครับ นี่ หม้อข้าวอย่างดีเลยนะ
ครับ
นี่เป็นอย่างดีเลย
ครับ
นะเราจะได้หุงรอบเดียว
ครับ
ดีใจไหม
ดีใจครับ
นะเอาหม้อข้าวไป
ดีใจ
หม้อข้าวอย่างดีเลยนะ เอาไปเส้นขึ้นไป แล้วก็
หนังสือ
มุ้งขาดใช่ไหม
ครับ
มุ้งขาดใช่ไหมเดี๋ยวเปลี่ยนมุ้งให้นะ
ครับ
มุ้งมาขอมุ้งหน่อยครับ นี่นั่นเดี๋ยวพระอาจารย์มาให้2 อันนะ
มุ้งคนเดียว
อันนี้คนเดียวสำหรับโยมนะสำหรับพ่อ
ครับ
อันนี้สำหรับลูก3 คนเปลี่ยนใหม่นะ
ครับ ครับ
แล้วก็คืนยุงกัดปะล่ะ
ครับ
ฮะ
ครับ
กัดนะอ้าวเปลี่ยนให้ใหม่
ครับ
เอามาที่นอนมา
ที่นอน
ที่นอน ที่นอน
ครับ
นะเอาไว้ใช้นะ
ครับ
ที่นอนที่นอนนี่ที่นอนเอาไว้ใช้
หนังสือ
ครับ
ดีใจไหมตัวเล็ก
ใช่ครับ
ดีใจนะแล้วก็เดี๋ยว มีสตังค์มาให้เราด้วยนะ
ครับ
ขอเงินให้ 4,000 เดี๋ยว เอาเงินไว้ให้ 4,000 นะ เอาไว้ใช้เลี้ยงดูลูกนะต้องไปโรงเรียนใช่ไหม
ครับ
แล้วเราเก็บไว้ใช้นะใช้ดีๆนะ
ครับ ครับ
อย่าเอาไปใช้ผิดประเภทนะ
ครับ
รับปากผมนะ
รับปากครับ
อย่าไปกินเหล้าอย่า
ครับ
ไปติดยาเสพติดไม่เอานะ
ไม่เล่นยาผมไม่เล่นยาครับ
เอาไว้เลี้ยงดูลูกนะ
ครับ
เงินมันหายากนะ
ครับ
เอาไว้ 4,000
ครับ
ตัวเล็ก เดี๋ยวป้าจะให้ตังค์ไว้นะจะได้ไปโรงเรียนนะ
ครับ
ดีแล้วทำงานช่วยพ่อนะ เราก็ดีแล้วตั้งใจเรียนนะเราต้องตั้งใจเรียนเพราะว่าการศึกษาจะทำให้เราวันหน้า เราจะไม่ลำบาก นะพ่อได้สบายนั้นจำไว้ว่าเราต้องเรียนนะต้องตั้งใจเรียนแล้วก็ ทำงานช่วยพ่อด้วยนะแบ่งเบาภาระนะ อ่ะงั้นเดี๋ยวอาตมาไปก่อนนะ
ครับ